อ่ะ เดี๋ยวมาพบกับเพลงต่อไปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวแต่งแต่งผมให้ดีๆก่อนนะฮะเผื่อตัดเป็นคลิปเอาไปอวดชาวบ้านเขาด้วยสวยๆ แต่หัวเราะกันใหญ่เลยนะฮะ ผมบอกแล้วไงว่าการร้องเพลงเนี่ยมันคือการแสดงอย่างหนึ่งนะครับ บทเพลงก็คือบทละครนะฮะเวลาเราจะร้องเพลงเราต้องการของอ่าตามบทละครที่เขาว่ากันมาตามบทของเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นการแต่งตัวนี่มันเป็นการทำให้เรามี inner ข้างในนะฮะแล้วเราก็จะร้องออกมาได้ดีกว่าปกติทั่วๆไป มันคือการเล่นละครแบบมีทำนองนะฮะ โอเค มาฟังกันเลยนะฮะเกลียดคนสวย ไม่มีใครรักคนที่ไม่งาม รูปกายเราซามไม่สวยเหมือนใคร ถูกคนสวยเยาะเราให้เจ็บใจ ผิดแปลกคนไปอย่างไรหรือเรา ถูกชิงชังไม่สวยอย่างใครเขา ซ้ำตัวเราถูกคนยามเหยียด ยิ่งคิดยิ่งให้เกลียดเกลียด เกลียดเกลียดเกลียด เกลียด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 ฉันแสนเกลียดคนเยาะเย้ยตัวเรา ความเหลื่อมล้ำทำเราให้เศร้ามอง ไม่อยากแลมองรูปกายแม้เงา แต่คนสวยมีคนรักใครเขา รูปสามตัวเราสิ้นคนสนใจ อยากจะสวยอย่างคนอื่นทั่วไป แล้วใครๆอาจมายามเหยียด ยิ่งคิดยิ่งให้เกลียด เกลียด เกลียดเกลียดเกลียด เกลียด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 ฉันแสนเกลียดชังคนสวยทุกคน ต้องให้สมบทบาทนะฮะ ยิ่งคิดยิ่งให้เกลียดเกลียด เกลียดเกลียดเกลียด เกลียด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 ฉันแสนเกลียดคนเยาะเย้ยตัวเรา ความเหลื่อมล้ำทำเราให้เศร้า หมอง ไม่อยากแลมองรูปกายแม้เงา แต่คนสวยมีคนรักใครเขา รูปสามตัวเราสิ้นคนสนใจ อยากจะสวยอย่างคนอื่นทั่วไป แล้วใครๆอาจไม่ยามเหยียด ยิ่งคิดยิ่งให้เกลียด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  เกลียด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 ฉันแสนเกลียดชังคนสวยทุกคน เกลียดคนสวยนะครับตามคำเรียกร้องของคุณเดซิรีนะฮะขอบคุณสำหรับของรางวัลนะครับเห็นเงินเห็นเงินโปรยมาแวบๆนะฮะ แม้ รู้งี้ร้องเพลงนี้ตั้งแต่แรกแล้วจะได้เงินเยอะขนาดนี้นะ ขอบคุณนะครับสำหรับของรางวัลนะฮะเกลียดคนสวยผ่านไปนะฮะ ไหนๆก็ยังอยู่ในชุดนี้นะครับผมขอต่อเพลงนี้นะครับเป็นเพลง